และสำหรับบริเวณสองข้างทางในขณะนี้นะคะก็จะเป็นป่าเต็งรังค่ะโดยป่าเต็งรังจะเป็นป่าที่ผลิใบพืชชั้นบนจะปกคลุมไปด้วยต้นเต็งต้นรังต้นตะแบกต้นไทรยานางและต้นตะเคียนหินค่ะส่วนพืชชั้นล่าง
ร้านเขาเจ้าร้านเจ้า
อิทธิพลของลมฟ้าอากาศจึงทำให้หินมีรูปร่างลักษณะต่างๆค่ะ ได้แก่หินเรดาร์หินฟีฟ้าหินแม่ไก่ยักษ์และหินทับมองค่ะ และไฮไลท์สำคัญเลยนะคะ
โอ้ที่ไหนครับเนี่ยทีโอเพที่ไหนครับเนี่ย โอ้ทีโอถึงลานหินงามแล้ว
อันนี้งามถ่ายรูป ถ่ายรูปด้วย เอาหัวเราะ
โอ้ไหวไหมโอ้ โอ้ไหวไหม
แค่ปะ
ทีโอ หินถ้ำมอง อันนี้หินถ้ำมองมา
นี่
โยมมา
ตาตาตรงนี้
โยมมา มามองตาอยู่โน่นไปมองฝั่งนี้ โยยังไม่หมดเลยยายหมดแล้วนี่ โอ้โห
นี่
เอา จะไปไหนอีกแล้วลูกโอ้ยเดี๋ยวตกลง
โอ้วิดีโอ
เนี่ยหินน้ำตั้ง
เป็นทางสงวนก็ด้วยตัว
ไอ้นี่ภูไอ้ถ้ำมอง
นั่นแหละมันเป็นอันเดียวกัน
ไม่คนละอัน
มันทรงเดียวกัน
สายฟ้าหินตั้งเนี่ย กันเดียวตัว
ก็มันเหมือนสามเอ้ เอ้
โอ้ลงเฮ้
เอ้ยหัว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 
เอ๊ะเอ๊ะทางนี้ทางนี้ทางนี้เออทางนี้ทางนี้ เอ๊ เอ๊
โอ้ยเที่ยวมาทั่วดอกนี่ ขึ้นมาไว้เนี่ย อย่าเด้อ
เออทีโอนั่งทีโอนั่ง
ขออนุญาตเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยจะเพิ่งลง
ขออนุญาตพักพิงเลยจากถ่ายความสวยความงาม
เออ
ให้ชาวโลกเขาดู
มามามาหนึ่งสองสามเอ
ไหนยกมือ
หนึ่งสองสาม
โย
หนึ่งสองสามสี่เอ
มาถึงยังทีโอเด้
ทวดมาทวดมา
เที่ยวกันเที่ยวกัน
ทวดมาเดี๋ยวไปทิ้งตรงนี้เดี๋ยวไปทิ้งข้างล่างขยะ ทวดเข้ามา
ยกมือยกมือยกมือ
ทวดมายืน
โย
เอ
โยกันโยกัน
เอ
โย
เอเดี๋ยวตัวโอเนี่ยเดี๋ยวเย่เย่เย่
โนโนโน
โอ้ยเย่เย่ดิ
เย่กันเย่กันเย่กัน
เอเย่เย่ก่อน
เย่กันเลย
เอเย่เอเย่นี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเย่
มาเย่กันเจ้า